สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Biztalk Podcast
อีกหนึ่งประเด็นที่มีการพูดถึงกันมากในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คือเรื่องของการลงทะเบียนรับสิทธิ์อินเทอร์เน็ตฟรี 10 กิกะไบต์นะคะต่อ 1 คน แล้วก็ 1 ค่าย เรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังค่ะ ไปพูดคุยกับคุณประเทศตันกุรานันท์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มเทคโนโลยี บริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชนหรือว่า ดีแทค นะคะ ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
10 กิก
ครับเรื่องนี้จริงๆเราเตรียมกันมาตั้งนานแล้วเพราะว่า ในพวกเราในบริษัทเองเนี่ยเราก็คิดกันว่าเราในช่วงนี้มีคนจะต้อง work from home กันเยอะใช่ไหมครับเราอาจจะต้องมีแพ็กเกจอะไรออกมาเป็นพิเศษเพื่อช่วยเหลือผู้บริโภคช่วยเหลือลูกค้าของเรา ก็เผอิญว่าไปคุยกันไปก็ไปคุยกับท่านกสทช.ด้วย ก็ออกมาว่าเราน่าจะทำกันเป็นลักษณะของ industry มากกว่าก็คือทั้งอุตสาหกรรมมาร่วมกันทำด้วยกัน เราเตรียมความพร้อมมานานครับเราขยาย capacity แล้วก็ ตั้งแต่ช่วงที่เริ่มมีการ work from home เป็นต้นมาสักประมาณ ปลายปลายกุมภานะปลายปลายกุมภาต้นมีนาเนี่ยเราก็ monitor พวก capacity อะไรอย่างเข้มข้นมากขึ้น มีการขยาย capacity มีการปรับ parameter อะไรต่างๆเพื่อขยาย capacity ก็ ถือว่าเราจัดการได้ค่อนข้างดีแล้วพอมาช่วงนี้เนี่ยพอเราจะเปิด 10 กิกเนี่ยเราก็เตรียมความพร้อมนะเราก็มีการขยาย capacity มีการแบบว่าเตรียมความพร้อมว่าจุดไหนมันมีการใช้งานหนาแน่นคือ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือว่า pattern การใช้งานมันเปลี่ยนไปเหมือนกันนะ
ค่ะ
คืออย่างหนึ่งที่สังเกตได้แล้วผมบอกเลยคือว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ย เราจะพบว่า คนส่วนใหญ่จะใช้ Data มากในช่วงเสาร์อาทิตย์ นะ ช่วงวันทำงานเนี่ยก็มาทำงานในออฟฟิศมาใช้อินเทอร์เน็ตของออฟฟิศว่ากันง่ายๆแต่ช่วงหลังๆประมาณสักเดือนมีนาเป็นต้นมานี่ pattern เริ่มเปลี่ยนไป
ค่ะ
วันทำงานธรรมดานี่ traffic เริ่มเหมือนกับวันเสาร์อาทิตย์ละเริ่มเต็มขึ้นมาเนี่ยเราก็สังเกตเราก็ กลายเป็นว่า ตอนนี้เนี่ย พวก traffic ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่เป็นเรียกว่า residential คือพื้นที่เป็นพื้นที่อยู่อาศัยเนี่ย ก็เริ่มมากขึ้นในช่วงวันทำงาน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราเตรียมความพร้อมไว้ก็น่า จะรับมือได้ครับไม่น่ามีปัญหาอะไร
เท่าที่เราสังเกตดูเนี่ยค่ะตัว traffic ที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนคะแล้วก็ช่วงเวลาที่เปลี่ยน กับการใช้งานที่มันเป็น peak time เนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
คืออย่างนี้ครับ peak time ระหว่างวันเนี่ยจริงๆแล้วยังไม่เปลี่ยนเพราะว่า peak time ส่วนใหญ่คือคนก็ยังใช้อินเทอร์เน็ตกันมากขึ้นในช่วงประมาณสัก หลัง6โมงเย็นนะหลัง6โมงเย็นถึงเที่ยงคืนช่วงนี้เราเรียกว่า peak time ก็ pattern ระหว่างนี้ยังไม่เปลี่ยนสิ่งที่เราเห็นว่าเปลี่ยนไปก็คือว่า ช่วง day time เนี่ยมีการใช้งานมากขึ้นแล้วก็ช่วง day time ของวันทำงานก็มีการใช้งานมากขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นว่าเปลี่ยนไปก็ จำนวนปริมาณ traffic ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เราเห็นว่า มีคนใช้งานแอปพลิเคชันพวกที่แบบเป็น conference มากขึ้นนะยกตัวอย่างอย่างเช่นง่ายๆเลยคือ Zoom Zoom นี่เยอะขึ้นมากคือแบบ ถ้าว่ากันเป็นเปอร์เซ็นต์นี่เป็นระดับแบบเท่าไหร่อ่ะ2020 เท่าอ่ะก็ขนาดนั้นเลย มีคนใช้สตรีมมิ่งมากขึ้น YouTube นี่ก็เยอะขึ้น มี คนใช้แอปพลิเคชันมากขึ้นมีคนใช้แอปพลิเคชันมากขึ้น เพราะว่าก็ อยู่บ้านก็เล่นอินเทอร์เน็ตก็ต้องใช้แอป มี คนซื้อของออนไลน์มากขึ้น traffic ที่เกิดขึ้นจากพวกแอปพลิเคชันออนไลน์พวก Lazada พวกอะไรต่างๆ ทั้งหลายทั้งปวงนี่เยอะขึ้น อันนี้เห็นได้ชัด มีคนที่เหมือนกับว่า ดูหนังออนไลน์ พวกแบบ Netflix อะไรพวกนี้ก็เพิ่มขึ้น อันนี้เป็น pattern ที่เปลี่ยนแปลงที่เราเห็นในช่วงนี้ครับ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย10กิกที่ทางรัฐบาลหรือว่ากสทชแล้วก็ค่ายมือถือเนี่ยแจกให้กับประชาชนเนี่ยค่ะมันสามารถเอาไปใช้ได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ คือ10 กิกเนี่ยถ้าจะเรียกว่าสำหรับผู้ใช้งาน ในสภาวะปกตินะถือว่าก็ค่อนข้างมากนะครับคือว่า ถ้าเกิดว่าปกติเนี่ยเราเนี่ย เราใช้ ตามความจำเป็นใช่ไหมชื่ออย่างเช่นว่าใช้ในการเอาไว้ทำงานเอาไว้ประชุมเอาไว้ต่อแอปพลิเคชันต่างๆ10 กิกนี่ถือว่าโอเคเลย ถ้าเกิดว่าจะไปดูหนังอะไรประมาณนี้เพื่อความบันเทิงก็10 กิกอาจจะแบบว่าอาจจะต้องบริหารจัดการนิดหน่อยคือต้องอย่าให้มันใช้มากนักต้องจำกัดหน่อยว่าอย่าให้มันเพราะว่าพวกแอปพลิเคชันพวกสตรีมมิ่งอะไรพวกนี้อาจจะใช้มาก ก็แต่ถือว่าน่าจะเป็น จำนวนปริมาณที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานที่แบบคนทั่วไปถ้าเกิดว่า เคยมาทำงานในออฟฟิศต้องไปอยู่ที่บ้านต้องใช้ Data ในการต่อเข้าออฟฟิศต้องมาเอาไว้คุยประชุม conference ต่างๆผมว่าน่าจะพอเพียง
ถ้ายกตัวอย่างได้ไหมคะว่าการดูหนังเรื่องหนึ่งเนี่ยต้องใช้เน็ตประมาณเท่าไหร่หรือว่าการทำ video conference
อืม
สักครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะมันต้องใช้เน็ตประมาณเท่าไหร่
ครับ จริงๆจริงๆแล้วเนี่ย video conference เนี่ยในหนึ่ง session เนี่ยนะในหนึ่ง session คือหนึ่งคนคุยกันเนี่ยจะใช้ประมาณสักถ้าเกิดว่า เป็นเครื่อง PC ปกติจะใช้สักประมาณ 500K 500K bit นะ per sec แล้วก็ ต่อไปก็จำนวนชั่วโมงก็คูณเข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่า เป็น video conference ปกติเนี่ยผมเชื่อว่า 10 กิกนี้น่าจะถือว่าพอเพียงคือ คนทั่วไปเนี่ยคงจะไม่ต้องแบบว่าถึงกับนั่งหน้าจอแล้ว conference กันทั้งวัน ก็วันหนึ่งก็คง conference สักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าน่าจะอยู่ได้ แต่ถ้าเกิดดูหนังเนี่ย อันนี้ก็จะมีความ แตกต่างไปเพราะว่าดูหนังบางทีเราต่อทีวีจอใหญ่ 4K HD อะไรประมาณนี้ก็ bandwidth ก็จะใช้มากขึ้น ถ้าเกิดว่าเป็นการดูหนังเนี่ยมันอาจจะใช้มากกว่า video conference ถึงแบบตั้งแต่ สักประมาณน่าจะ 2 เท่าถึง เกือบ 10 เท่าขึ้นไปขึ้นอยู่กับขนาดของขึ้นอยู่ความคมชัดของภาพที่เราอยากได้ เพราะฉะนั้นก็ถึงได้บอกว่า 10 กิกนะครับผมว่าที่พวกเราที่ทั้ง เพื่อนๆเราแล้วก็ทั้งกสทช.ทำให้น่าจะถือว่าพอเพียงกับการใช้งาน แต่ถ้าเกิดว่าเอามาแบบดูหนังฟังเพลงอะไรเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องบริหารจัดการกันหน่อยครับ
ค่ะแต่ก็มีเงื่อนไขใช่ไหมคะเท่าที่ดูคนที่ซื้อแพ็กเกจที่เกิน10กิกไปอยู่แล้วอะไรอย่างนี้อาจจะไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้
ครับ ครับเพราะว่าบางคนเนี่ยคือซื้อ unlimited อยู่แล้วก็จริงๆแล้วเขาก็ใช้ได้อยู่แล้วไม่ ได้ประโยชน์อะไรเพิ่มเติมก็จะมีเงื่อนไขอะไรต่างๆตามที่กสทช.เขากำหนดมาครับตอนนี้ก็ผู้คนให้ความสนใจแต่ว่า เราก็ไม่ถือว่ามันเป็นอะไรที่ มากมายจนกระทั่งรับไม่ได้ผมว่าการลงทะเบียนเราก็ยังรับได้ตามปกตินะแล้วเดี๋ยวพอมันเริ่มใช้งานจริงก็จะได้มอนิเตอร์กันอย่างเข้มข้นอีกทีหนึ่ง
เราขยาย capacity มากน้อยแค่ไหนคะเพื่อรองรับการใช้งานที่
ครับตอนนี้เนี่ยเราขยายโครงข่ายTDD 2003 ที่เราร่วมมือกับ TOT นะครับเราก็เอา อุปกรณ์ใหม่เราเรียกว่า Massive MIMO Antenna เนี่ยเนาะเรามาขยายทั้งในกรุงเทพทั้งในหัวเมืองก็กำลังทำไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ได้ เกือบหลายร้อยไซต์แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆคือ หลักทั้งปีนี้น่าจะเป็นหลักพัน ก็ทำอยู่เรื่อยๆครับคือตรงไหนมันแน่นเราก็ขยายไปเรื่อยๆ
อืมค่ะส่วน bandwidth ล่ะคะช่วงนี้ถ้าเกิดว่าเรามีการแจก เน็ตไปแล้วด้วยแล้วก็คนเดิมที่ยังใช้ unlimit อยู่แล้วด้วยแล้วก็ระดมกันมาใช้ทรัพยากรตรงนี้ค่ะเราต้องขยาย bandwidth รองรับ
อ๋อ ครับคือว่า พวกนี้เรามีวิธีการบริหารจัดการอยู่แล้วนะครับว่าคืออย่างเช่นว่าสมมติ ในช่วงเวลาปกติเนี่ยอย่างเช่น เราจะลองดูลองสังเกตดูว่า เหมือนอย่างเช่นปีใหม่นะปีใหม่ pattern การใช้งานก็จะไม่เหมือนวันธรรมดาเราก็จะบริหารจัดการมันมีวิธีการบริหารโครงข่ายว่าสมมติว่า เซลล์นี้ใกล้จะเต็มเอาอันอื่นเข้ามารอบๆเข้ามาช่วยแทนเอาตรงนี้ให้มันเล็กหน่อยเอาข้างๆเข้ามาให้มันขยายใหญ่หน่อยพวกนี้เราจะทำกันอยู่ในช่วงที่มันแบบไม่ปกติครับ
ค่ะช่วงนี้เนี่ยมันใกล้สงกรานต์ด้วยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นวันหยุดแต่คิดว่าการใช้งาน
ครับ
Data มันน่าจะเพิ่มมากขึ้นเราประเมินยังไงคะ
คือผมว่าณวันนี้เนี่ยจะบอกว่า เราเข้าใกล้เราอยู่ในโหมดนั้นก็ถือว่าโหมดนั้นแล้วนะคือผมสงกรานต์เนี่ยผมก็เชื่อว่าก็คงจะมีเพิ่มขึ้นแหละก็คงไม่ได้ถึงกับว่าเหมือนเดิมเป๊ะแต่ว่าเชื่อว่ามันจะไม่น่าจะมีอะไรที่มันแตกต่างไปจากที่เราเคยเห็นเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย สงกรานต์จริงๆแล้วคนใช้น้อยเชื่อไหม สงกรานต์เนี่ยคือในกรุงเทพเนี่ยเงียบเลยคนออกต่างจังหวัดกันหมด ปีนี้เนี่ยสงกรานต์ก็ยกเลิกใช่ไหมครับเขาก็ไม่มีการงานฉลองต่างๆผมเชื่อว่าก็คนก็ยังอยู่กรุงเทพแล้วก็คงอยู่บ้านกันเนี่ยนะแล้วก็คงใช้งานกันน่าจะเหมือนกับเป็นวันหยุดน่าจะเหมือนคล้ายๆกับเป็นวันหยุดก็น่าที่จะพอเพียงครับมันจะมี เขาจะคิดเป็นว่า ใครที่มี eligibility นะประมาณ1ใน3ที่เขาคำนวณมาเพราะว่านอกจากนั้นคือแบบส่วนใหญ่ก็
อืม
unlimited กันอยู่แล้ว
ค่ะ พวกเติมเงินด้วยกันว่า
เติมเงินครับเติมเงินด้วยเติมเงินทั้งเติมเงินทั้งรายเดือนมีหมด
ก็อย่างตอนนี้คนส่วนใหญ่มาเข้าใจผิดแล้วก็ทักมาถามเยอะมากว่าที่เขาแจกเนี่ยแจกเฉพาะคนที่ถือซิมเติมเงินหรือเปล่าคนที่ทำรายเดือนนี้ได้ไหม
โอ้ไม่ครับ มีทั้งรายเดือนมีทั้งเติมเงินแต่ว่ามีข้อกำหนด สองสามอย่างเนี่ยนะอันหนึ่งที่สำคัญคือว่าต้องเป็นคนไทยนะต้องเป็นคนไทยต้องถือซิมของ ค่ายใดค่ายหนึ่งเนี่ยแล้วก็มีการลงทะเบียนอย่างถูกต้องคือเป็นถ้าเกิดว่าซิมที่ลงทะเบียนแบบผิดคือหมายอย่างเช่นแบบให้ร้านลงให้อะไรประมาณนี้คืออย่างนี้จะใช้ไม่ได้
อืม
ต้องเป็นซิมที่ลงทะเบียนอย่างถูกต้องเป็นชื่อของเราแล้วก็ บัตรประชาชนหนึ่งใบเนี่ยจะรับสิทธิ์ได้แค่คนเดียวจะรับสิทธิ์ได้แค่เบอร์เดียว
เรามีการเตรียมพนักงานเตรียมทีมยังไงเพราะว่า ต้องทำงานตลอด 24 ชั่วโมงทั้ง
ครับ ครับ
7 วัน
ครับห้องนี้ไม่เคยปิดนะบอกเลยนะห้องนี้ไม่เคยปิดแล้วก็จะต้องมีคนเฝ้าดูแลโครงข่ายอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็ สิ่งที่เราทำก็คือว่าเราก็มาคิดกันดูว่าถ้าเกิด ว่าง่ายว่ามา simulate สถานการณ์ว่าถ้าเกิดมันมีคนติดเชื้อขึ้นมาเราจะทำไงเราก็มีการเตรียมการโดยที่ว่า แบ่งทีมแต่ละทีมหรือกะแต่ละกะเนี่ยออกมาเป็น2ชุดอย่าให้นั่งปนกันคือ ทีม A ทีม B เราเรียกทีม A ทีม B พวกทีม A ทีม B นี่แบบ จะไม่เจอหน้ากันเลยนะตั้งแต่สักประมาณปลายเดือนกุมภาแล้วไม่เคยเจอห้ามเจอกันทีม A ทีม B ห้ามต่อห้ามมาคุยกันห้ามมาสังสรรค์อะไรห้าม ก็ ด้วยแล้วก็แบ่งออฟฟิศทำงานคือเราจะมีตึกนี้ตึกหนึ่งแล้วก็จะมีห้องควบคุมสำรองนะ NOC ห้องสำรองอีกที่หนึ่งอยู่อีกตึกหนึ่ง พวกนี้ก็ทำงานกันคนละตึกไม่เคยเจอหน้ากัน ถ้าเกิดว่าสมมติว่า ใน worst case คือสมมติมีคนใดคนหนึ่งในทีมถ้าเกิดว่าติดเชื้อขึ้นมาก็โอเค ครึ่งทีมนั้นคือหนึ่งในทีมนั้นก็จะต้องอยู่บ้านใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตึกก็จะต้องโดนปิด ต้องมีคนเข้ามาทำความสะอาดทิ้งไว้กี่วันอะไรประมาณนี้อีกตึกหนึ่งก็ยังอยู่ได้อีกทีมหนึ่งก็ยังอยู่ได้ประมาณนี้
อืม
ถ้าเกิดว่าในระหว่างนั้นถ้าไม่ทันจริงๆ สมมติว่ามีปัญหาอะไรอีกอย่างหนึ่งทำยังไง จะ work from home
อือฮึ
ก็เป็นไปได้นะจะ work from home เราสิ่งที่เราทำนะวันนี้คือเราฝึกนะโดยการที่ว่าสมมุติว่าเรามีทีม A ทีม B ทีม A อาจจะนั่งที่นี่ทีม B ทำงานที่บ้านอะไรประมาณนี้นี่ก็ลองกันแล้วก็เริ่มทำกันมาสักประมาณ 3-4 อาทิตย์แล้วก็ถือว่าไปได้นะไม่ได้ติดปัญหาอะไรถ้าเกิดว่า เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินขนาดนั้นจริงทุกคนต้องทำงานจากบ้านก็มีอุปกรณ์ให้พกมีแหล่งตุ้มหลักทับอะไรเนี่ยเอากลับบ้านไปแล้วก็ไปทำงานจากบ้านได้ ถ้าเกิดอีกสถานการณ์หนึ่งล่ะเป็นยังไงอย่างเช่น รัฐบาลสั่งเคอร์ฟิว24 ชั่วโมงทำยังไงออกจากบ้านก็ไม่ได้นู่นนั่นนี่ก็ไม่ได้ เราบอกว่า เราก็เตรียมที่หลับที่นอนอาหารการกินอยู่ยาผ้าคลุมปาก แอลกอฮอล์เช็ดมืออะไรเงี้ยก็เตรียมที่ตึกเนี้ยเรามีที่ให้พนักงานสามารถที่จะมานอนได้ว่าสมมุติว่าตึกมัน
ค่ะ
เมืองมันปิดว่าง่ายเดินทางไม่ได้เลยก็มานอนกันอยู่เนี้ย
อือฮึ
สลับกัน มาสักประมาณ2อาทิตย์เปลี่ยนกะทีอะไรนี่เราคิดเตรียมไว้หมดแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยการให้บริการมันจะไม่มีสะดุด
ไม่มีครับคือโครงข่ายมือถือเนี่ย ปัจจุบันผมว่าก็เป็น เรียกว่าเหมือนกับ สาธารณูปโภคนะคือเหมือนกับประปาไฟฟ้านี่มันหยุดไม่ได้มันหยุดไม่ได้โครงข่ายของเราก็เช่นกันเราก็เล็งเห็นถึงความสำคัญนี้ก็เตรียมการตั้งแต่ตอนต้นๆแล้วเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันไประดับนั้นระดับนี้แล้วเราต้องทำอะไรบ้างเราเตรียมมา
อืม
ที่หลับที่นอนการฝึกฝนพวกแล็ปท็อปอะไรนี้เราไม่ใช่แค่ call center ไม่ใช่แค่ NOC อย่างเดียวนะ call center ก็เช่นกัน เพราะว่าต้องรับสาย เราก็เตรียมว่าพนักงาน call center ถ้า จะ call center เราก็มีหลายที่อยู่แล้วถ้าเกิดว่าจะต้องอยู่บ้านต้องทำงานจากบ้านทำยังไงก็ซื้อคอมพิวเตอร์เนี่ยแจกไปเอาไปนอนทำงานอยู่ที่บ้านรับสายกันที่บ้านณวันนี้นี่มี call center ของเรานี่เกินครึ่งนี่อยู่บ้านละ
อือฮึ
มีบางส่วนที่ยังมาทำงานออฟฟิศบ้างก็ต้องมีแต่ว่า ส่วนใหญ่เนี่ยเรา ซื้อแล็ปท็อปแล้วก็เอากลับบ้านไปแล้วก็ไปรับสายกันที่บ้านตอนนี้ก็เริ่มแล้ว
ค่ะเท่าที่เราสังเกตเห็นในพื้นที่ไหนนี่มีคนใช้งานอินเทอร์เน็ตเปลี่ยนไปเยอะสุดค่ะ
คือจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยในกรุงเทพผมถือว่า ไม่ได้นั่นมากนะผม สังเกตว่าตั้งแต่ตอนช่วงที่เริ่มมีการปิด สถานประกอบการเนี่ยภาคเหนือมีการใช้งานเพิ่มขึ้น
อื
นะภาคเหนือนะภาคเหนือภาคอีสานก็เพิ่มเหมือนกันกรุงเทพนี่ถือว่าเป็นการ
ม
growth แบบเป็น growth แบบปกติ ที่เราสังเกตเห็นเนี่ยผมว่าเราเห็นอะไรที่มันขึ้นที่ภาคเหนือค่อนข้างเยอะคนกลับบ้านค่อนข้างเยอะ
อือฮึ อืม
คนกลับบ้านค่อนข้างเยอะ
ก็คือกลับไปแล้วก็ไปใช้เน็ตที่นู่น
แถวแถวกรุงเทพเนี่ยก็นนทบุรีเยอะขึ้นในกรุงเทพในตัวเมืองผมว่าไม่ได้เพิ่มอะไรมากมาย
ท้ายอยากฝากอะไรไปกับผู้ที่ใช้บริการหรือว่าใช้งานอินเทอร์เน็ตมือถือ
ครับ ก็อย่างนี้ครับคือ โครงข่ายบริษัทเราเนี่ยผมว่าเราพร้อมนะที่จะรองรับการใช้งานของลูกค้าก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยคือ รักษาตัวอยู่กับบ้านเนาะ อย่าออกมาเลยช่วงนี้เราช่วยกันหน่อยคือผมเองก็อยู่บ้านเหมือนกันถ้าเกิดว่าไม่ติดปัญหาอะไรวันนี้ก็เข้ามาเซ็นเอกสารก็อาทิตย์หนึ่งเข้ามาสักประมาณวันหนึ่งอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าไม่มีธุระจำเป็นอะไรก็อยู่บ้านแล้วก็ ทำงานอะไรก็ผ่านอินเทอร์เน็ตเรานี่แหละเรามี Data ให้ท่านกสทช.ก็ ให้ความร่วมไม้ร่วมมือเรากันเราก็จัด Data มาให้ใช้กันฟรีอยู่บ้านกันดีกว่าช่วยกันนะครับแล้วก็พอให้มันผ่านสถานการณ์นี้ไปได้แล้วเราค่อยกลับมาว่ากันอีกที
และนั่นนะคะก็คือในทุกแง่มุมที่ค่ายมือถือนั้นได้เตรียมความพร้อม เอาไว้รองรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตมือถือที่เพิ่มมากขึ้นในช่วง work from home นะคะหรือว่าช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือรายการ Biz Talk เศรษฐกิจยุค 4.0 ที่คุณต้องรู้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Biztalk Podcast